ก็ทำเราอะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่าอย่าไปทำเลยกรรมดำ บัณฑิตหมายถึงว่าผู้รู้ผู้ฉลาด ก็เลือกทำกรรมอันขาว สิ่งใดที่จะเป็นการพยาบาทอาฆาตจองเวร ก็ใช้คำว่าอภัย อภัยกันเสียเมื่ออภัยกันแล้วคนเราตามธรรมดามันก็ถูกบ้างผิดบ้าง เมื่อเป็นเช่นนั้น เเราไม่พอใจ เราก็มีการอภัยก็เรียกว่าเมตตาเสียสละ ไม่มีการคิดผูกพยาบาทอาฆาตจองเวร หรือว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติอยู่ในศีล มีศีลห้ามีศีลแปดมีศีลสิบมีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดอย่างนี้ คือศีลของ ญาติโยมศีลของพระ แล้วก็ปฏิบัติตาม <coughs> เมื่อเป็นเช่นนั้นเขา ก็ได้ถือว่าได้ปฏิบัติธรรมอันขาวนอกเหนือจากนั้น ก็ได้ทำอันความดียิ่งขึ้น ด้วยการสร้างสมาธิเรียกว่าศีลสมาธิปัญญาให้เกิดขึ้นแก่ตน สมาธินั้นได้แก่การทำจิตใจของตนให้สงบ เมื่อนอกเหนือจากว่าจะมีความสุขในปัจจุบันชาตินี้แล้ว ตายก็ไม่ต้องไปตกนรก เมื่อบุคคลผู้ทำสมาธิแล้ว จิตนี้จะได้รับการฝึกฝน เมื่อฝึกฝนแล้วก็กลายเป็นพลัง จิตก็จะมีพลัง สามารถควบคุมจิตใจของตนเองได้ เมื่อเป็นเช่นนั้น ก็จะพิจารณาเห็นจริงแจ้งประจักษ์ว่าสิ่งนี้เป็นธรรมอันดำไม่ทำละ ปฏิบัติธรรมอันขาว แล้วก็มาคิดว่าชีวิตของคนเราในแต่ละชีวิตนั่น ไม่ใช่ว่าหามาได้ง่ายๆ บางคนก็ไปคิดเอาว่าฉันจะทำยังไงฉันก็อยากจะทำละ บาปบุญคุณโทษอะไรไม่รู้ เอ่อกินเหล้าเมาสุรายาเสพติดอะไรไม่รู้ เอ่อฉันอยากจะทำฉันก็ทำ อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่รู้จักคุณค่าของชีวิต ชีวิตของคนเราเนี่ยมีค่ามาก ยิ่งได้มาบวชเป็นพระเป็นเณรรักษาศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดค่าก็ยิ่งมากขึ้น ยิ่งได้มาทำสมาธิค่าก็ยิ่งมากขึ้นทุกทีทุกที เพราะ ค่ามากนั่นน่ะมันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ เพราะอะไร เพราะว่าคุณค่าเหล่านี้สามารถที่จะนำเราไปสู่สุคติคือสวรรค์และนิพพานได้ พวกเราชาวพุทธก็มีความปรารถนาว่าขอให้ข้าพเจ้าได้สำเร็จมรรคผลนิพพาน นี่เป็นสิ่งที่ ชาวพุทธทั้งหลายได้อธิษฐาน ว่าขอให้ถึงซึ่งมรรคผลนิพพาน นี่เป็นประมาณเป็นประการสำคัญ แต่การที่จะถึงมรรคผลนิพพานได้นั้น ต้องปฏิบัติธรรมอันขาวสวัสดี
สาธุ